วันนี้นะคะนุกจะพามาชมรถครอบครัวค่ะ ที่เป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของเขาค่ะอยู่ที่ 1,585,000 บาท ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมค่าสีนะคะ สีขาวมุกค่ะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นมาค่ะอยู่ที่ 15,000 บาทนั่นเองค่ะ การตกแต่งของคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าใช้เป็นชุดงานตกแต่งของวิกเตอร์นะคะเดี๋ยวนุกจะพามาดูว่าเขาแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เราเริ่มจากฝากระโปรงด้านบนก่อนเลยค่ะ มีการติดอะคริลิกค่ะคำว่า Everest แบบนี้นั่นเองค่ะ ใช้เป็นสีดำค่ะ ซึ่งเป็นงานตกแต่งเพิ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะ มีการเปลี่ยนค่ะ ใช้เป็นชุดงานของวิกเตอร์เช่นเดียวกันค่ะ ตัวสีจะใช้เป็นสีดำเงาเข้ามาให้ทั้งหมดค่ะ มีการตกแต่งในเรื่องของตัวไฟจิ๋ว3จุดค่ะ ด้านบนเข้ามาให้ที่เป็นแสงสีเหลืองค่ะ แล้วก็ตัวหน้ากระจังค่ะ ยังมีในเรื่องของการทำเป็นตะแกรงรังผึ้งค่ะ เพื่อเน้นในเรื่องของการระบายความร้อนค่ะ ส่วนหน้ากระจังเนี่ยเราจะไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ แต่จะมีค้อยมาทางด้านข้างด้วยค่ะ อันนี้เป็นการตกแต่งค่ะ เรื่องของตัวไฟค่ะ ที่ใช้เป็นไฟ LED เข้ามาอยู่ทางด้านในนั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟหน้าที่ใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C Clamp หรือไฟกลางวันตัว C แบบนี้กันนั่นเองค่ะ เวลาใช้งานนะคะขับตอนกลางวันค่ะ หรือแม้แต่เปิดไฟหรี่เนี่ย ไฟก็จะติดให้อัตโนมัติกันนั่นเองค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้เข้ามาให้แล้วค่ะ พร้อมทั้งยังมีระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะค่ะ ที่เข้ามาให้เลยค่ะ เวลาใช้ไฟสูงเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ เพียงแค่มีการยกก้านไฟสูงขึ้นนะคะ ขับตอนกลางคืนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่มีรถสวนมานะคะ หรือว่ารถจับเจอแสงที่สวนมาจะมีการ drop ความสว่างของตัวไฟสูงลงกันนั่นเองค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ว่าไฟเราจะไปแยงรถคันที่สวนมาค่ะ มีการตกแต่งในเรื่องของตัวข้อไฟหน้าเข้ามาให้ค่ะ ใช้เป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้ทั้งหมดค่ะ เพิ่มด้านหน้าให้ดูสะดุดตามากทีเดียวค่ะ ส่วนชุดด้านล่างค่ะงานสเกิร์ตค่ะ ที่ใช้ก็ใช้เป็นงานของวิกเตอร์นั่นเองค่ะ สีทำเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ตัดค่ะมาในด้วยที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ทั้งในส่วนของตัวกรอบข้อไฟค่ะ แล้วก็ชายด้านล่างทำเป็นสีดำเงาเข้ามาให้ทั้งหมดนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยค่ะ พร้อมทั้งยังมีห่วงลากจูงเข้ามาให้ 2 ฝั่งซ้ายขวาค่ะ ส่วนทางด้านข้างค่ะ มีการตกแต่งคิ้วล้อค่ะ ใช้เป็นสีดำเงาค่ะ งานทรงไซส์จะมาประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างสวยทีเดียวค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นตัวยางค่ะ หรือว่าเป็นงานยางซิลิโคนแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้รถเนี่ย ไม่ติดกันเกินไปคันนี้ไม่ได้ใช้ซิลิโคนยิงนะคะ การตกแต่งงานค่ะ จะยึดกับตำแหน่งกุล้อเดิมค่ะ คันนี้ไม่ได้เจาะเพิ่มแต่อย่างใดค่ะ แม็กและยางมีการเปลี่ยนค่ะ คันนี้ใช้ตัวแม็กเดิมจากของโรงงานนะคะ นั่นก็คือเป็นไซส์ขอบ 20 นั่นเองค่ะ เป็นก้านสีดำเงาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าลูกค้ามีการเปลี่ยนตัวยางค่ะ ยางเดิมที่ใช้เราจะใช้เป็นยาง HT หรือยาง High Terrain ค่ะ แต่คันนี้ค่ะมีการเปลี่ยนใช้เป็นตัว Yo Open Country RT เข้ามานั่นเองค่ะ ไซส์ยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะคะ ด้วยความเป็นดอกยาง RT เนี่ยช่องหรือร่องของเขาจะมีความหนามากกว่าตัวยาง AT ค่ะ ก็ทำให้ลุยได้มากขึ้นนะคะ ดอกยางมีความสวยมากขึ้นค่ะ ถ้าใครที่ชอบงานที่ดอกยางใหญ่ๆนะ จะดูเป็นยาง RT แบบนี้ก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ ได้ดิสเบรกมาทั้งหมด 4 ล้อ ช่วงล่างไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มนะคะ หรือว่าเปลี่ยนอะไรใดค่ะ ข้างหลังเนี่ยของเรายังใช้เป็นตัว one link มาให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัวโช้คนะคะ ที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ยจะใช้เป็น monotube เข้ามาให้กันนั่นเองค่ะ ในส่วนของหูกระจกนะคะ จะใช้เป็นสีดำเงาค่ะ อันนี้คือเป็นงานจากโรงงานนะคะ เป็นแบบนี้เข้ามาให้เลย พร้อมทั้งยังมีกล้องด้านข้างเข้ามาให้ค่ะ ซึ่งเป็นกล้อง310องศา รถของคันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมทางด้านบนค่ะ ที่เป็นตัวงานสติกเกอร์ค่ะ เรามีการ wrap ครึ่งคันบนที่เป็นสีดำแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ อันนี้คือ wrap เพิ่มเติมนะไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ งาน wrap เนี่ยก็จะ wrap เป็นครึ่งคันบนเลยค่ะ รวมถึงทางที่เป็นเสา C ทางด้านหลังก็จะ wrap มาแบบนี้ให้เช่นเดียวกันค่ะ rack หลังคาจะใช้เป็นสีดำแบบนี้เข้ามาให้ แล้วก็มีการติดเสริมค่ะ ตัวกันสาดทั้ง 4 ชิ้นค่ะ ฟิล์มที่ใช้ใช้เป็นฟิล์มเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ความหนาเข้มของตัวฟิล์มได้ค่ะ ตัวมือจับนะคะของเราค่ะจะเป็นแบบ keyless เข้ามาให้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เปิดปิดง่ายมากๆค่ะ แค่มีกุญแจอยู่กับมือนะคะ สอดมือเข้าไปค่ะ จะเป็นการปลดล็อกกดด้านนี้เป็นการล็อกรถนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวเบ้ากันรอยเป็นการติดเพิ่มนะคะคันนี้เลือกใช้เป็นสีดำเงาเข้ามาในทุกจุดค่ะ ในเรื่องของตัวงานครอบค่ะ ทางด้านหลังของเราค่ะครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะใช้เป็นสีดำเงาเข้ามาให้ค่ะ รวมถึงครอบไฟท้ายเป็นดำเงาให้หมดเลย ต้องบอกว่าคันนี้ใช้เป็นดำเงาทั้งหมดจริงๆนะคะ ให้ความสวยงามค่ะ แล้วก็ไฟท้ายของเราค่ะ ใช้เป็นไฟท้าย LED แบบ Signature เข้ามาให้แบบนี้นั่นเองค่ะ ตัวความสวยนะคะ เวลาที่เราเบรกค่ะ ตัวไฟด้านนี้ก็จะติดเป็นแสงสีแดงกันนั่นเองค่ะ สปอยเลอร์ถูกติดตั้งเรียบร้อยจากโรงงานค่ะ พร้อมไฟเบรกตรงที่ 3 อยู่ทางด้านบนนะคะ อันนี้พอเรา wrap เนี่ยสปอยเลอร์เราก็จะ wrap ทั้งหมดแบบนี้เข้ามาให้ค่ะกล้องมองหลังอยู่ทางตำแหน่งด้านนี้นั่นเองค่ะ คันนี้ได้ฝาท้ายมาเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ จะมีมาทั้งหมด 4 จุดค่ะ สเกิร์ตด้านหลังที่ใช้ก็ใช้เป็นงานของวิกเตอร์เช่นเดียวกันค่ะ สีทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นั่นคือสีขาวมุกค่ะ แล้วก็มีการตัดค่ะชายที่เป็นสีดำค่ะ แล้วก็ค่าสีดำแบบนี้นั่นเองค่ะ คันนี้เลือกปลายท่อค่ะ เป็นทรงเลข 8 หรือทรง infinity นะคะ แต่จริงๆอ่ะงานของตัววิกเตอร์นะคะ เรามีปลายท่อให้ 2 แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงเลข 8 แบบนี้ค่ะ หรือว่าทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดก็สามารถเลือกเปลี่ยนชิ้นนี้ได้นั่นเองค่ะ ไปดูพื้นที่ใช้สอยภายในกันบ้างค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวดูให้ดูที่ตัวคอนโซลก่อนเลยนะคะ คอนโซลที่ใช้ค่ะจะใช้เป็นสีดำแบบนี้เข้ามาค่ะ แล้วก็มีการในเรื่องของบุหนังตัดตะเข็บได้ค่ะ ที่เป็นสีเทาดำแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะกรอบครอบแอร์ใช้เป็นสีดำทั้งหมดนะ ด้านนี้มีการตกแต่งในเรื่องของตัวลายไม้ค่ะ เพื่อให้ความรู้สึกเนี่ยดู soft เบาลงนะคะ แต่ว่ายังใช้เป็นโทนสีดำทั้งหมดค่ะ มีที่วางแก้วน้ำทั้งสองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ อันนี้เป็น push start มาเรียบร้อยค่ะ ส่วนระบบการเปิดไฟอยู่ทางด้านล่างนะคะ ก็คือจะมีไฟตัดหมอกด้านหน้าด้านหลัง ตัวนี้จะใช้เป็นในเรื่องของตัวไฟ auto ต่างๆค่ะ หรือว่าจะปรับเล่นเองก็ได้เพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์ค่ะ การปรับเชิดของตัวไฟหน้าใช้ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ เปิดฝากระโปรงหลังหรือฝาท้ายใช้ทางด้านนี้นะ พวงมาลัยที่ใช้ค่ะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยค่ะ ตัดตะเข็บได้ที่เป็นสีดำแบบนี้มือ multifunction ที่พวงมาลัยมาครบเลย ฝั่งด้านนี้ค่ะใช้สำหรับเรื่องการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะมี Cruise Control Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Centering เราจะเลือกเล่นด้านนี้นะคะ ก็คือตั้งล็อกความเร็วได้ ทิ้งระยะห่างจากคันหน้าได้ค่ะ แล้วก็ให้รถขับอยู่กึ่งกลางเลนใช้ฝั่งด้านนี้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ส่วนฝั่งด้านนี้ค่ะจะใช้ควบคุมนะคะ จอเรือนไมล์ที่อยู่หลังพวงมาลัยเราที่มีขนาด 8 นิ้วนั่นเองค่ะ อันนี้ก็สามารถเลือกดูฟังก์ชันต่างๆค่ะ อัตราการกินน้ำมันการสิ้นเปลืองต่างๆ น้ำมันเหลือเท่าไหร่ค่ะ จะแจ้งทางด้านนี้นะคะ มาดูที่ตัวจอกลางกันบ้างค่ะ จอกลางจะใช้เป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนค่ะ ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ไซส์ของเขาจะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ดูแผนที่ที่หน้าจอนี้ได้นั่นเองค่ะ ระบบแอร์ค่ะ ก็จะได้เป็นอิสระแยกซ้ายขวาเข้ามาให้พร้อมทั้งมีฮีตเตอร์มาให้ในตัวค่ะ ส่วนการชาร์จแบตต้องบอกสะดวกสบายมากๆค่ะ คันนี้เรามี wireless charger เข้ามาให้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่อาจจะใช้ wireless charger ไม่ได้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อค่ะในเรื่องของตัวชาร์จแบตที่เป็นเสียบสาย USB และ Type C เข้ามาให้นั่นเองค่ะ ตัวเกียร์หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็น 6 สปีดคันเกียร์สูงนะคะ เล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ค่ะ พร้อมทั้งยังได้เบรกมือไฟฟ้าเข้ามาแล้วค่ะ รถที่เป็นปี 2025 เราจะมีตัวปุ่ม Auto Start Stop ทางด้านนี้เข้ามาให้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะสำหรับรถปี 2025 เนี่ยเราจะใช้สำหรับการปิดเซ็นเซอร์หน้ากันนั่นเองค่ะ โหมดการขับขี่ก็เลือกเล่นได้ถึงทั้งหมด 4 โหมดกันเข้ามาค่ะ ด้านบนสักเล็กน้อยดีกว่าค่ะ ในเรื่องของตัวกระจกมองหลังจะใช้เป็นตัดแสงเข้ามาให้แล้วค่ะ พร้อมทั้งยังมีที่เสียบค่ะสำหรับกล้องหน้าที่เป็น USB แบบนี้เข้ามาให้ด้วย ฉะนั้นเราไม่ต้องเดินสายกล้องให้ยาวค่ะ ก็เก็บให้สวยงามได้ ส่วนตัวโซนหลังคาค่ะ ก็จะใช้เป็นผ้าบุที่เป็นสีเบจแบบนี้ค่ะ แอร์ที่ใช้จะใช้เป็นแอร์ราวเข้ามาให้ในแถว 2 และ 3 สามารถปรับเลือกแรงลมได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวเบาะของเรากันบ้างค่ะ เบาะที่ใช้จะใช้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเข้ามาให้ค่ะ หนังจะเป็นสีดำพร้อมตัดตะเข็บได้ค่ะ ที่เป็นสีดำแบบนี้เข้ามานะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของความสะดวกสบายนุกต้องบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์มาได้อย่างครบครันทีเดียวค่ะ scuff plate ก็ติดเข้ามาให้ด้วยเพื่อกันรอยที่ชายบันไดกันนั่นเองค่ะ ระบบความปลอดภัยก็มาไม่น้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยที่มีให้ถึง 7 ใบค่ะ พร้อมระบบเบรก ABS ค่ะ ถ้านั้นไม่พอยังมีระบบเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบป้องกันรถพลิกคว่ำที่ใส่เข้ามาอย่างครบครันค่ะ ส่วนระบบเรื่องการขับขี่ค่ะ ระบบ Stop and Go นะคะ ช่วยเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งก็มีเข้ามาให้ค่ะ ถ้าใครสนใจรถครอบครัวค่ะ ที่ราคาไม่สูงแต่ได้ออปชั่นเต็มๆแบบนี้ค่ะ Everest Sport ค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆค่ะ สนใจรถติดต่อสอบถามนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ 063-653-114 หรือติดต่อ ID Line เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถให้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับพี่คันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคันหน้า สวัสดีค่ะ